สวัสดียามเช้าครับ มาชมวิวกันสวยๆครับ เช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกท่านครับ นะวิวสวยฮะ ใครผ่านไปผ่านมาก็นี่นะฮะวัดด่านเงิน ต้นไม้สวยฮะมีงานประจำปีฮะ21 22จะถึงนี่แล้วครับ วันนี้วันที่20วันพุธมีพุธ รหัสศุกร์ งานประจำปี มีลิเกมีย้อนยุค เข้ามาชมเข้ามาอะไรได้นะฮะ แวะผ่านไปผ่านมาก็มาดูได้ครับ ชมวิวสวยๆครับเช้าๆ ออกมาซื้อของแล้วก็ เลยถ่ายวิวให้ FC ดูอะไรดูนะครับ เข้าไปดูเข้าไปชมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเช้าๆดูบรรยากาศตะวันขึ้นสวยครับ นี่ฮะวัดด่านเงิน หลวงตาตาดงานประจำปี 21 22 เมษายนนี่ครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะฮะมาชมได้มีลิเกมี รำวงย้อนยุค ไฟแสงสีเพียบครับ ไม่ต้องกลัวนี่ฮะ อันนี้คลองชลประทานนะ สวยไหมครับ พอดีไปซื้อของเลยเห็นสวยๆก็เลย แวะเอามาถ่ายดูท้องฟ้าดิครับ สวยมากครับ นะดูอากาศรอบๆนี้บ้านผู้ใหญ่อะหมู่4นี่วัดด่านเงินวัดบ้านผมครับ มีงานประจำปีปีนี้ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วครับเพิ่งจะมาจัดปีนี้ครับ โควิดมันแรงเลยไม่ได้จัดงานประจำปี 2-3 ปีแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไรอ่ะมีอารมณ์บอกอ่ะ